สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะพามารู้จักช่างใส่เกือกม้า โดยช่างชำนาญการมีประสบการณ์มามากกว่า 20 ปี โดยช่างทอนนะคะ ช่างคะมีคนเขาคอมเมนต์มานะคะว่าปกติเนี่ยช่างเนี่ยทำเปลี่ยนเกือกม้าทุกวันเลยนะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ทำเก่งด้วยชำนาญด้วย นะคะ
ครับ
แล้วขออนุญาตดูเกือก
คุณ
ช่าง
<laughs> สบายสบายครับผมผมไม่
เขาบอกว่า ช่างควร เปลี่ยนเกือกได้แล้วนะคะ
ใช่
เราก็เลยมีของมาฝากช่างนะคะ
ครับผม
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
เป็นเกือกนะคะ เป็นของฝากให้กับช่างนะคะ
ลองใส่สิ เอาใส่เลยนะครับ
ช่างเปิดเลยนะคะเปิดเลยค่ะ
ครับผม โอเคครับโอเคครับ
และช่างลองใส่ดูด้วยนะคะ ว่าช่างชอบหรือเปล่านะคะ
ครับผมได้ครับ โอ้ ใส่รองเท้าไหมไม่ใช่รองเท้าคุณจริง
ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะเดี๋ยวให้ช่างลองใส่ดูนะคะ
ครับ ครับผม โอเคครับ
วันนี้ช่างเปลี่ยนเกือกใหม่นะคะเท่ไฮโซมากนะคะ
อืม
ดูแพงด้วยนะคะ
อืม
ช่างนิ่มไหมคะนิ่มไหม
โอเคครับแต่อย่างเงี้ยผมก็ถอดในบ้านนะผมไม่ใส่มาใส่เกือกมากเลยครับ
นิ่ม โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณบ๊ายบายค่ะค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม